เอาค่ะ วันที่สองเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ อ่ะมะลิ วันที่สองเราเริ่มแล้วค่ะลูก ลุยค่ะลูกแน่ยาวไป ยาวไปลูกหมูน้อย เร็ว สู้เขา สู้เขาลูก นู่นน่ะ ดูพี่เขาน่ะ สู้เขา สู้เขา สู้เขาแล้ว วันที่สองเริ่มค่ะ ยาวไป
โอ้โห ไม่ชัดเลยอ่ะ
อะไรนะ เออ
เสื้อในเธอตัวเดียวเนี่ย ไม่ชัดเลยอ่ะ
สุดจริง เธอ วันนี้ทำไมเธอไม่มี ทำไมหมดแรงอ่ะลูก เธอหมดแรงเหรอ มาค่ะ เริ่มแล้วค่ะ วันที่สองค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้บ่ายสองหรือบ่ายสามเนี่ย บ่ายสามโมงเหรอ สี่โมง สี่โมงเย็นเริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ถนน ถนนเริ่มปิดแล้วค่ะ <laughs> ถนนเริ่มปิดแล้วค่ะ <laughs> ยาวไปค่ะ ยาวไปวันนี้ ยาวไปค่ะ รถ รถเริ่ม เริ่มวิ่งไม่ค่อยได้แล้วค่ะ ยาวไป ยาวไป
ขันแฮมบอก
มัน มันมีแต่กับเขาน่ะนะสนุกค่ะ สนุก สนุกทุกปีค่ะที่นี่ อันนี้ <laughs> อันนี้นอน นอนอ่าน
นี่คุณขัดไฟไหมเนี่ย
อะไรนะ ไม่รู้ ไม่รู้จะทางไหนเลยใช่ไหม สนุกสนานไหม เห็นไหมบอกว่า บอกแล้วว่าร่มเกล้าสนุก <laughs> ร่มเกล้าสนุกมากค่ะ แดดร่มลมตกคนเริ่มออกแล้วค่ะ เนี่ยหนูดูสิแล้วหนูจะเข้ามาได้ไงอ่ะใครจะเข้ามาให้หนู
อุ้ยลูกกูมันจมไม่ได้
เออ เฮ้ยมาแล้วจะไป <laughs> นี่บอกว่าให้มาเล่นทางนี้ เข้าใจไหมมันไม่ใช่น้ำเรา สายตูดหน่อยดิลูกสายตูดหน่อยดิ